สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง และเอ่ออาจจะลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบว่าน่าตื่นเต้นมากๆมาคุยกันค่ะ เป็นการค้นพบทางโบราณคดีล่าสุดจากประเทศจีน ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองสังคมมนุษย์ยุคแรก ๆ ไปเลยนะคะ เรากำลังจะไปเจาะลึกกันที่แหล่งโบราณคดีฝูเจียหรือฝูเจียค่ะ ข้อมูลที่เราจะมาแกะรอยกันวันนี้เนี่ยมาจากงานวิจัยชิ้นสำคัญเลยค่ะ ตีพิมพ์ในวารสารเนเจอร์ แล้วก็มีข้อมูลจากแหล่งอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยนะ ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าสุดล้ำเลย คือการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ โบราณ
ครับ ใช่ครับ เทคโนโลยีนี้ช่วยให้เราเหมือนกับได้ย้อนเวลากลับไปดูโครงสร้างสังคมของชุมชนที่นั่น เมื่อเอ่อประมาณ สี่พันห้าร้อย ปีก่อนเลยทีเดียวครับ ในยุคหินใหม่
คือพยายามทำความเข้าใจว่าคนในชุมชนฝูเจียเนี่ยเขาจัดระเบียบสังคมกันยังไง โดยเฉพาะเรื่องสำคัญเลยคือระบบเครือญาติ การสืบทอดวงตระกูล ซึ่งหลักฐานทางพันธุกรรมที่เจอเนี่ยมันบอกอะไรที่เอ่อท้าทายความเชื่อเดิมๆที่เราอาจจะเคยมีเกี่ยวกับสังคมเกษตรกรรมยุคแรกมากๆเลยล่ะค่ะ
ครับ มันท้าทายภาพจำที่เราอาจจะมีเกี่ยวกับสังคมโบราณไปพอสมควรเลย
ลองนึกภาพตามนะคะ หมู่บ้านโบราณที่สถานะทางสังคม หรือแม้กระทั่งตอนเสียชีวิตเนี่ยจะถูกกำหนดโดยสายเลือดฝ่ายแม่เท่านั้น แบบว่าไม่สนเลยว่าคุณจะผูกพันทางสายเลือดกับพ่อแค่ไหน โห นี่คือภาพที่มันปรากฏขึ้นจากฝูเจียค่ะ
ครับ เป็นภาพที่น่าสนใจมากจริง ๆ
เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เหล่านี้มันบอกอะไรเราบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ขอปักหมุดกันที่ตัวแหล่งโบราณคดีฝูเจียกันก่อน แหล่งนี้ตั้งอยู่ที่มณฑลซานตงทางตะวันออกของจีนนะคะ อยู่ใกล้ๆกับชายฝั่งทะเลโป๋ไห่
ครับ อยู่ในยุคหินใหม่ตอนปลายนะครับ อายุประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช ก็คือช่วงปลายๆของวัฒนธรรมเต้าเวนโค
ใช่ค่ะ พื้นที่ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะคะ ประมาณ สามสิบเจ็ด เฮกตาร์ หรือราวๆ สองร้อยสามสิบ ไร่ มีทั้งส่วนที่เป็นที่อยู่อาศัย มีเตาเผาเครื่องปั้นดินเผาด้วย แต่ว่าจุดที่สำคัญที่สุดสำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ คือเขาเจอสุสานสองแห่งที่มันแยกจากกันชัดเจน
ใช่ครับ แยกกันเป็นฝูเจียเหนือ หรือฝูเจีย North กับฝูเจียใต้ ฝูเจีย South แล้วก็มีการขุดพบหลุมศพ เอ่อ รวมๆกันนี้กว่า ห้าร้อย หลุมเลยนะครับ
ห้าร้อย หลุม เยอะมากเลยนะคะ แล้วในหลุมศพเจออะไรบ้างคะ
ก็เจอพวกเครื่องปั้นดินเผาเขียนสี ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของวัฒนธรรมยุคนั้นเลยครับ แล้วพอเอาไปหาอายุด้วยวิธีคาร์บอน สิบสี่ ก็พบว่าสุสานทั้งสองแห่งเนี่ยถูกใช้งานต่อเนื่องกันนานพอสมควรเลย ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ปี
สองร้อยห้าสิบ ปี ก็ครอบคลุมหลายชั่วอายุคนเลยสิคะ
ใช่ครับ อย่างน้อยๆ ก็น่าจะราว สิบ ชั่วอายุคนได้ เป็นเหมือนหน้าต่างให้เรามองย้อนไปเห็นสังคมที่ดำรงอยู่ช่วงหนึ่งเลย
การที่มีสุสานแยกกันแบบนี้ มันก็นำไปสู่คำถามใหญ่เลยนะคะ ที่นักมานุษยวิทยา เขาก็ถกเถียงกันมานานแล้วว่า จริง ๆ แล้วสังคมมนุษย์ยุคแรก ๆ เนี่ยเขาจัดระเบียบการตามสายพ่อ หรือว่าสายแม่กันแน่
ครับ ประเด็นนี้เป็นที่ถกเถียงกันมันมานานมาก patrilineal หรือ matrilineal
ใช่ค่ะ แล้วที่ผ่านมาเหมือนกับว่าหลักฐาน ดี เอ็น เอ โบราณที่เจอในยูเรเชีย ทั้งยุคหินใหม่ ยุคสำริดมันมักจะชี้ไปทางเอ่อที่เรียกว่า patrilocality ใช่ไหมคะ
ครับ ส่วนใหญ่มักจะเจอรูปแบบที่ผู้หญิงย้ายไปอยู่กับครอบครัวสามีหลังแต่งงาน ซึ่งมันก็ทำให้ดูเหมือนว่าการสืบสายเลือดหรืออำนาจต่างๆ มันน่าจะผ่านทางฝ่ายชายเป็นหลัก
แต่ข้อมูลจากฟูเจียกำลังจะมาเขย่าความคิดนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญเลย คือการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ โบราณจากตัวอย่างกระดูก หกสิบ คนที่เขาคัดมาอย่างดี สิบสี่ คนจากสุสานเหนือ แล้วก็ สี่สิบหก คนจากสุสานใต้ ผลที่ได้มันมันชัดเจนจนน่าทึ่งเลยครับ
น่าทึ่งแบบไหนคะ ช่วยขยายความหน่อยค่ะ
เริ่มจาก ดี เอ็น เอ ที่เราได้รับมาจากแม่เท่านั้นนะครับ ที่เรียกว่า Mitochondria ดี เอ็น เอ หรือ เอ็ม ที ดี เอ็น เอ เนี่ย ผลคือที่สุสานเหนือ ฟูเจียนทั้ง สิบสี่ คนที่วิเคราะห์ได้ มีผู้ชาย สาม คน ผู้หญิง สิบเอ็ด คน มี เอ็ม ที ดี เอ็น เอ แบบเดียวกันเป๊ะ
เป๊ะเลยเหรอคะ
ครับ เหมือนกันทุกประการเลย ในทางสายเลือดฝ่ายแม่ ค่าดัชนีความหลากหลายทางพันธุกรรมที่เรียกว่า Simpson's Diversity Index เป็นศูนย์เลยครับ ซึ่งมันบ่งชี้ว่าทุกคนในสุสานนี้สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษผู้หญิงคนเดียวกัน หรืออย่างน้อยก็คือสายเดียวกัน
โห อย่างกับว่าเป็นตระกูลแม่หรือที่เรียกว่ามาตาตระกูล matriclan เดียวกันทั้งหมดเลยที่ฝังรวมกันอยู่ในสุสานนั้น แล้วสุสานใต้อีกล่ะคะ
ก็เจอรูปแบบคล้ายๆกันเลยครับ ที่สุสานใต้ฟูจิยอเรียสเนี่ย คนส่วนใหญ่เลยคือ สี่สิบสี่ คนจาก สี่สิบหก คน ก็มี เอ็ม ที ดี เอ็น เอ อีกแบบหนึ่งที่เหมือนกันเป๊ะในกลุ่มตัวเองเหมือนกัน ค่าความหลากหลายต่ำมาก แค่ ศูนย์จุดศูนย์แปด
แต่เป็นคนละสายกับสุสานเหนือ
ครับ คนละสายกันอย่างชัดเจนเลย มีแค่ สอง คนเท่านั้นในสุสานใต้ที่มี เอ็ม ที ดี เอ็น เอ แตกต่างออกไปเล็กน้อย แต่โดยรวมคือเห็นการแบ่งแยกที่ชัดเจนมากๆ ระหว่างสุสานสองแห่งนี้ ตามสายเลือดฝ่ายแม่ล้วนๆ
ว้าว ชัดเจนมากเรื่องสายแม่แล้ว แล้วสายพ่อล่ะคะ โครโมโซม Y ที่สืบทอดจากพ่อสู่ลูกชายเท่านั้น มันบอกอะไรเราบ้างคะ
อันนี้ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยครับ พอเราไปดูโครโมโซม Y ที่ได้จากผู้ชายเนี่ย ผลคือพบความหลากหลายทางพันธุกรรมของฝ่ายชายสูงมาก ในทั้งสองสุสานเลย
สูงมาก
ครับ อย่างในสุสานใต้เนี่ยจากการวิเคราะห์ผู้ชาย สิบ คน เราเจอสาย Y haplogroup ที่แตกต่างกันถึง หก สาย ค่าดัชนีความหลากหลาย เอส ดี ไอ สูงถึง ศูนย์จุดแปดเก้า เลยทีเดียว มันบอกว่ามีต้นตระกูลฝ่ายชายหลายสายมากๆปะปนกันอยู่ในสุสานนั้น
แม้แต่ในสุสานเหนือที่มีตัวอย่างน้อยกว่าแค่ สาม คนเองนี่คะ
ใช่ครับ ในสุสานเหนือผู้ชาย สาม คนที่เรามีข้อมูลเนี่ย ก็มาจากสาย Y ที่แตกต่างกันทั้ง สาม คนเลย ค่า เอส ซี ไอ เป็น หนึ่ง คือสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยครับ แถมบางสาย Y ก็ยังพบได้ในทั้งสองสุสานด้วยซ้ำ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ สรุปก็คือกฎเหล็กของการฝังศพที่นี่คือ คุณมาจากสายแม่ตระกูลไหน คุณต้องไปฝังที่สุสานของตระกูลนั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง หรือพ่อคุณเป็นใครก็ตามอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ การตีความมาเลยค่อนข้างจะชัดเจนมาก เราพบความเชื่อมโยงที่เอ่อแข็งแกร่งมากมากระหว่างตำแหน่งสุสานกับสายตระกูลฝ่ายมารดา การฝังศพเนี่ยเป็นไปตามสังกัดตระกูลแม่ หรือมาตาตระกูล matriclan อย่างเคร่งครัดเลย ซึ่งมันสวนทางกับสายตระกูลฝ่ายบิดา ที่เจอว่ามีความหลากหลายสูงมาก
โห มันก็ทำให้เกิดคำถามต่อนะคะว่า แล้วถ้าเป็นญาติกันทางสายพ่อล่ะ สมมุติว่าเป็นลุงกับหลานกัน แต่ว่าแม่ของทั้งคู่อยู่คนละตระกูลกัน จะเกิดอะไรขึ้นคะ เขาจะถูกฝังแยกสุสานกันตามกฎตระกูลแม่ไปเลยเหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และคำตอบจากข้อมูลที่เรามีก็คือ ใช่ครับ
จริงเหรอคะ
ครับ เราใช้เครื่องมือทางพันธุศาสตร์หลายตัวเลย ที่ช่วยให้เราสามารถสร้างเหมือนกับแผนผังครอบครัวจาก ดี เอ็น เอ โบราณได้ เช่น เทคนิค Read Kin หรือ ANSIP ไอ บี ดี แล้วเราก็พบความสัมพันธ์ทางสายเลือดที่ใกล้ชิดกัน ข้ามสุสานกันไปมาเลย
อย่างเช่น
ตัวอย่างเช่นนะครับ เราเจอคู่ที่เป็นเอ่อลุงหรือป้ากับหลาน ญาติระดับสองคน คนหนึ่งถูกฝังอยู่สุสานเหนือ อีกคนอยู่สุสานใต้ หรือแม้แต่ญาติระดับสามก็มีครับที่อยู่กันคนละสุสาน
ไม่น่าเชื่อ แสดงว่ากฎของตระกูลแม่เนี่ยสำคัญเหนือกว่าความสัมพันธ์ทางสายเลือดใกล้ชิดอื่น ๆ เลยในเรื่องพิธีศพเนี่ยนะคะ
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ การสังกัดตระกูลแม่เนี่ยคือตัวกำหนดหลักเลย แม้กระทั่งมีการพบหลักฐานที่เรียกว่าการฝังศพครั้งที่ สอง secondary burial ซึ่งอาจจะหมายถึงการย้ายศพมาฝังใหม่ในภายหลัง ก็ยังต้องย้ายมาให้ถูกสุสานตามสายแม่ของตัวเอง
เคร่งครัดมาก
ครับ กฎนี้ดูจะเคร่งครัดมากจริง ๆ แม้แต่ตำแหน่งของหลุมศพภายในสุสานเดียวกันเนี่ย ก็ดูเหมือนจะไม่ได้เรียงตามระดับความใกล้ชิดทางสายเลือดเสมอไปด้วยซ้ำนะครับ เช่น ญาติระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้ฝังอยู่ใกล้กันก็ได้
การค้นพบนี้มันพลิกแนวคิดเรื่อง patrilocality ที่ว่าผู้หญิงต้องย้ายออกไปอยู่บ้านสามีไปเลยนะคะ และทีนี้พอจะบอกได้ไหมคะว่าที่ฝูเจียเนี่ย ใครย้ายไปไหน หลังแต่งงาน รูปแบบการอยู่อาศัยเขาเป็นแบบไหนคะ
ว่านับทางแม่แน่ ๆ แล้วก็บอกเรื่องการสังกัดกลุ่ม affiliation ตลอดชีวิตจนถึงตอนตายแล้วการฝังศพ
ค่ะ
แต่เรื่องการอยู่อาศัยหลังแต่งงาน residence เนี่ยเอ่อจากข้อมูลแค่การฝังศพอย่างเดียวมันยังสรุปได้ไม่แน่ชัดครับ สามีย้ายไปอยู่บ้านภรรยาหรือที่เรียกว่า matrilocal หรือเปล่า หรือว่าแยกกันอยู่คนละบ้านแต่ไปมาหาสู่กันแบบ dual local หรืออาจจะย้ายไปอยู่กับลุงหรือน้าฝ่ายแม่หรือ avunculocal อันนี้เรายังยังฟันธงไม่ได้จริงๆ
อ๋อค่ะ
แต่สิ่งที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือ ไม่ว่ารูปแบบการอยู่อาศัยจะเป็นยังไง ผู้ชายที่นี่ไม่ได้พรากจากตระกูลแม่ของตัวเองไปไหน เมื่อเสียชีวิตเขาถูกฝังร่วมกับญาติฝ่ายแม่ของเขาเสมอ ซึ่งมันต่างจากระบบ patrilocal ที่เรามักจะเจอมากๆครับ
ภายนอกบ้างไหมคะ
จากข้อมูลทางพันธุกรรม ดูเหมือนว่าจะเป็นชุมชนที่ค่อนข้างใกล้ชิดกัน แล้วก็มีแนวโน้มแต่งงานกันเองภายในกลุ่มพอสมควรนะครับ เราวิเคราะห์สิ่งที่เรียกว่า runs of homozygosity หรือ อาร์ โอ เอช
อาร์ โอ เอช มันคืออะไรคะ
อธิบายง่าย ๆ คือ การดูว่าส่วนต่างๆ ของจีโนมที่เราได้รับมาจากพ่อกับแม่เนี่ย มันเหมือนกันมากน้อยแค่ไหน ถ้าเหมือนกันเป็นแถบยาวๆ ก็อาจจะบ่งชี้ถึงการแต่งงานในหมู่ญาติใกล้ชิด แต่ถ้าเจอแถบสั้นๆ หรือขนาดกลางเยอะๆ ก็อาจจะหมายถึงการมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดในระดับพื้นหลังที่สูงขึ้นมาหน่อยในชุมชนนั้น
แล้วที่ฝูเจียเจอแบบไหนคะ
ที่ฟูเจียเนี่ย เราพบว่าคนส่วนใหญ่มี อาร์ โอ เอช ขนาดสั้นและขนาดกลางค่อนข้างมากครับ ซึ่งมันเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่า มีการแต่งงานกันเองภายในชุมชน หรือที่เรียกว่า endogamy เนี่ยค่อนข้างบ่อย
แต่ไม่ใช่แบบแต่งกับญาติสนิทมาก
ไม่น่าจะใช่แบบนั้นครับ คือหลักฐาน อาร์ โอ เอช ขนาดยาวมาก ๆ ที่จะบ่งชี้การแต่งงานในหมู่ญาติสนิท แบบลูกพี่ลูกน้องลำดับที่หนึ่งเนี่ย มีน้อยมากครับ เจอแค่ประมาณ สี่ คนเองจาก สี่สิบเจ็ด คนที่วิเคราะห์ข้อมูลส่วนนี้ได้ คาดว่าน่าจะเป็นการแต่งงานระหว่างญาติที่ห่างออกไปหน่อย อาจจะลำดับที่ สอง หรือ สาม
ๆ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ตามปกติในชุมชนที่มีขนาดค่อนข้างเล็ก แล้วก็ไม่ได้มีการรับคนจากข้างนอกเข้ามาแต่งงานด้วยมากนัก
การแต่งงานในกลุ่มแบบนี้มันส่งผลต่อขนาดประชากรโดยรวมไหมคะ
ส่งผลครับทำให้ค่าที่เรียกว่า ขนาดประชากรประสิทธิผล หรือ effective population size เอ็น อี ซึ่งมันหมายถึงจำนวนประชากรที่มีส่วนร่วมในการสืบพันธุ์จริง ๆ นะครับ ค่อนข้างเล็กอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย คนเท่านั้นเอง
น้อยจังเลยนะคะเมื่อเทียบกับที่อื่น
ใช่ครับ ถือว่าน้อยกว่าชุมชนยุคหินใหม่อื่น ๆ ในเอเชียตะวันออกช่วงเวลาเดียวกันอย่างชัดเจนเลยครับ
แล้วทำไมถึงเล็กขนาดนั้นล่ะคะ เป็นเพราะว่าเขาอยู่โดดเดี่ยวเหรอคะ
เอ่อ ไม่น่าจะใช่ เพราะโดดเดี่ยวทางภูมิศาสตร์นะครับ เพราะจริง ๆ แล้วมีแหล่งโบราณคดีอื่น ๆ ที่ร่วมสมัยกันอยู่ใกล้ ๆ แถวนั้นเลย น่าจะเป็นผลมาจากการเลือกปฏิบัติทางสังคม หรืออาจจะเป็นผลมาจากรูปแบบการแต่งงานภายในกลุ่มของเขาเองมากกว่า
ค่ะ
ซึ่งรูปแบบนี้มันก็แตกต่างจากที่เจอบ่อยๆ ในยุโรปยุคหินใหม่นะครับ ที่เรามักจะพบหลักฐานว่าผู้หญิงมีการย้ายถิ่นฐานออกไปเพื่อแต่งงานนอกกลุ่ม หรือที่เรียกว่า female exogamy
น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นชุมชนที่ดูเหนียวแน่น แต่ก็เหมือนจะค่อนข้างปิดตัวเองทางสังคมเหมือนกันนะคะ แล้วเรื่องปากท้องล่ะคะ พวกเขากินอะไรเป็นหลัก ข้อมูลนี้บอกอะไรเราได้บ้างคะ
ครับ เรื่องอาหารการกินเราก็ได้ข้อมูลจากการวิเคราะห์ไอโซโทปเสถียรคือคาร์บอน สิบสาม กับไนโตรเจน สิบห้า ในกระดูกของ ห้าสิบสอง คน ผลมันชัดเจนมากครับว่าอาหารหลักของพวกเขาเนี่ยมาจากพืชประเภท ซี โฟร์ ซึ่งในบริบทนี้ก็คือข้าวฟ่าง ทั้งชนิด Foxtail Millet และก็ Broom Corn Millet
ข้าวฟ่างเป็นหลักเลย
ใช่ครับ แล้วก็น่าจะกินหมูที่เลี้ยงด้วยข้าวฟ่างพวกนี้ด้วย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับหลักฐานพวกเมล็ดพืชโบราณที่เขาขุดพบในแหล่งโบราณคดีเหมือนกันครับ
แล้วมีอาหารอย่างอื่นเสริมไหมคะ เห็นว่าอยู่ใกล้ทะเล
อ่า มีความเป็นไปได้ครับ คือค่าไนโตรเจน สิบห้า เดลต้า สิบห้า ของคนที่นี่มันสูงกว่าค่าเฉลี่ยของแหล่งในแผ่นดินลึกเข้าไปเล็กน้อย ซึ่งอาจจะมาจากอิทธิพลของดินเค็มแถบชายฝั่ง หรืออาจจะหมายถึงการบริโภคทรัพยากรจากทะเล หรือจากแหล่งน้ำจืดใกล้เคียงเสริมเข้ามาด้วย อย่างเช่นพวกหอยต่าง
อ๋อ เพราะอยู่ใกล้ทะเลโปไห่
ๆ ครับ แล้วก็มีการพบพวกเปลือกหอยทะเลในแหล่งใกล้ ๆ กันด้วย แล้วก็เจอหอยน้ำจืดในแหล่งฝูเจียเองด้วย แต่จุดที่น่าสังเกตอีกอย่างคือ ไม่พบความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเรื่องอาหารระหว่างเพศชายกับเพศหญิงเลยครับ
กินเหมือนเหมือนกันเลย แล้วเรื่องการเคลื่อนย้ายถิ่นฐานล่ะคะ เขาปักหลักอยู่ที่เดิมหรือว่ามีการย้ายเข้าย้ายออกจากพื้นที่นี้บ้างไหม
ข้อมูลจากไอโซโทปอีกตัวหนึ่งครับ คือสตรอนเชียม แปดสิบเจ็ด เอส อาร์ แปดสิบหก เอส อาร์ ที่ได้จากเคลือบฟันของ ยี่สิบ คนเนี่ย มันบ่งชี้ว่ามีการเคลื่อนย้ายน้อยมากๆครับ
น้อยมาก
ซึ่งเป็นพวกที่ราบลุ่มตะกอนน้ำพา มันแสดงว่าคนส่วนใหญ่น่าจะเติบโตและอาศัยอยู่บริเวณเดิม ไม่ได้ย้ายไปไหนไกลจากแหล่งฝูเจียเลย อาจจะในรัศมีแค่ประมาณ สิบ กิโลเมตรเท่านั้น
โห
ครับ แล้วก็ข้อมูลไอโซโทปออกซิเจนก็ค่อนข้างสม่ำเสมอด้วย บ่งชี้ว่าน่าจะใช้แหล่งน้ำร่วมกันในชุมชน
เหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อกันลงตัวเลยนะคะ ทั้งข้อมูลพันธุกรรม ทั้งไอโซโทป มันชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย ว่าเป็นชุมชนที่เหนียวแน่น แต่งงานในกลุ่ม แล้วก็ปักหลักอยู่กับที่ในท้องถิ่น
ใช่ครับ ข้อมูลทั้งหมดมันสนับสนุนภาพของชุมชนที่ดูจะมั่นคง แล้วก็ยึดโยงกับพื้นที่ของตัวเองอย่างมากเลยครับ ทีนี้ถ้าเราลองถอยออกมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ การค้นพบที่ฝูเจียเนี่ย มันมีความสำคัญในเชิงประวัติศาสตร์และมนุษยวิทยาอย่างมากเลยนะ คือมันไปปลุกประเด็นที่นักคิดสมัยก่อนอย่างเช่นบาร์โคเฟน มอร์แกน หรือแม้แต่เองเกลส์เนี่ยเขาเคยถกเถียงกันไว้นานเป็นศตวรรษเลย เกี่ยวกับแนวคิดที่ว่าสังคมยุคแรกเริ่มของมนุษย์ อาจจะมีลักษณะเป็นมาตาธิปไตย หรือสืบสายทางแม่เป็นหลัก
แต่ตอนนั้นคือยังไม่มีหลักฐานชัดๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แนวคิดเหล่านั้นมันขาดหลักฐานเชิงประจักษ์ที่มันจับต้องได้จริง ๆ มาตลอด
จนกระทั่งมาเจอฝูเจียที่ให้หลักฐานทาง ดี เอ็น เอ แบบจะๆเลย
ถูกต้องครับ ฝูเจียถือเป็นหลักฐานทางพันธุกรรม ที่ต้องบอกว่าหนักแน่นและชัดเจนที่สุดชิ้นหนึ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันสำหรับการมีอยู่จริงของสังคมที่จัดโครงสร้างตามสายมารดาอย่างเข้มแข็ง ในยุคหินใหม่ของเอเชียตะวันออก แล้วก็นับเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งในโลกเลยนะครับ ที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ด้วย ดี เอ็น เอ โบราณ อาจจะมีการอ้างอิงถึงแหล่งวัฒนธรรมชาโก้แคนยันในอเมริกาเหนือ หรือบางที่ในยุโรปบ้าง แต่ก็มักจะไม่ชัดเจนเท่าที่ฝูเจียครับ
แล้วถ้าเทียบกับแหล่งอื่น ๆ ในวัฒนธรรมต้าเหวินโขเหมือนกันเองล่ะคะ ฝูเจียมีความโดดเด่นหรือแตกต่างยังไงบ้าง
อันนี้ก็น่าสนใจครับ ดูเหมือนว่าฝูเจียเนี่ยจะมีความมั่งคั่ง แล้วก็มีการแบ่งชนชั้นทางสังคมน้อยกว่า เมื่อเทียบกับแหล่งที่เป็นเหมือนศูนย์กลางระดับภูมิภาคที่ใหญ่กว่าอย่างเช่นเจียวเจีย หรือกังช่าง
ใหญ่กว่ายังไงคะ
คือแหล่งพวกนั้นมีพื้นที่ใหญ่กว่าฝูเจียเป็นเท่าตัวเลยครับ แล้วก็มีหลักฐานพวกข้าวของเครื่องใช้ในหลุมศพที่ดูหรูหรากว่า มีความประณีตมากกว่า ซึ่งมันสะท้อนถึงความซับซ้อนทางสังคมที่น่าจะมากกว่าที่ฝูเจีย
ธิปไตยที่เจอได้ไหมคะ
อ่า เป็นไปได้ครับ มีแนวคิดทางทฤษฎีที่ว่าระบบสังคมแบบสืบสายมาดา หรืออาจจะรวมถึงการอยู่อาศัยกับฝ่ายแม่เนี่ย มันอาจจะดำรงอยู่ได้ดีกว่าในชุมชนที่ยังไม่มีการสะสมความมั่งคั่ง หรือการถือครองทรัพย์สินส่วนตัวที่เข้มข้นมากๆ โดยเฉพาะทรัพย์สินที่อาจจะถูกควบคุมโดยผู้ชายเป็นหลัก
อ๋อค่ะ
ชุมชนฝูเจียอาจจะเป็นตัวอย่างของรูปแบบวัฒนธรรมท้องถิ่นแบบหนึ่ง ที่นักโบราณคดีเรียกว่าแบบอูชุน วูชุนไทป์ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกันพบในบริเวณใกล้เคียง และก็อาจจะรักษาระบบสังคมแบบนี้ไว้ได้นานกว่าที่อื่น ที่พัฒนาไปสู่ความซับซ้อนและการแบ่งชนชั้นที่มากขึ้น
สรุปแล้วสิ่งที่ฝูเจียกำลังบอกเราดัง ๆ เลยก็คือว่า อดีตของมนุษย์เราเนี่ย มันซับซ้อนแล้วก็หลากหลายกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ หัวใจสำคัญเลยคือ การค้นพบนี้มันตอกย้ำให้เราเห็นถึงความหลากหลายของโครงสร้างสังคมมนุษย์ในอดีต มันท้าทายสมมุติฐานเดิมๆ ที่อาจจะเผลอคิดไปว่าระบบปิตาธิปไตยเป็นรูปแบบสากลมาโดยตลอด แล้วมันก็ยังแสดงให้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของการผสมผสานวิธีการศึกษาหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน ทั้งการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ โบราณ หลักฐานทางโบราณคดี แล้วก็การวิเคราะห์ไอโซโทป เพื่อสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เกี่ยวกับบรรพบุรุษของเราครับ
ค่ะ โดยสรุปนะคะ การเจาะลึกข้อมูลจากแหล่งโบราณคดีฝูเจียในวันนี้ ก็เผยให้เห็นภาพอันน่าทึ่งของการมีอยู่จริงของสังคมมาตาธิปไตย ที่มีตระกูลแม่สองตระกูลดำรงอยู่คู่กันอย่างมั่นคง ในประเทศจีนยุคหินใหม่เมื่อกว่า สี่พันห้าร้อย ปีก่อน หลักฐานทางพันธุกรรมที่ได้มาเนี่ยได้ท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับโครงสร้างสังคมยุคแรกเริ่ม แล้วก็ฉายภาพวิถีชีวิตของชุมชนที่ดูจะเหนียวแน่น มีการแต่งงานกันเองภายในกลุ่ม แล้วก็ผูกพันกับผืนดินท้องถิ่นของตัวเองอย่างลึกซึ้งเลยค่ะ
ไปนะครับ คือแม้ฝูเจียจะให้หลักฐานที่ชัดเจนมากก็จริง แต่คำถามคือสังคมแบบนี้มันเคยแพร่หลายแค่ไหนกันแน่ในอดีต หรือว่าการที่เราพบแต่หลักฐานสังคมปิตาธิปไตยมากกว่าในแหล่งอื่น ๆ ทั่วโลกเนี่ย มันเป็นผลมาจากอคติบางอย่างหรือเปล่า
อคติแบบไหนคะ
อาจจะเป็นอคติจากการเก็บรักษาตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ที่อาจจะดีกว่าในสภาพแวดล้อมบางแบบ หรืออาจจะเป็นเพราะทิศทางของงานวิจัยที่ผ่านมา มันอาจจะมุ่งเน้นไปทางนั้นมากกว่าก็เป็นได้นะครับ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เมื่อเทคโนโลยีการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ โบราณมันพัฒนาไปอีก เราอาจจะค้นพบรูปแบบการจัดระเบียบทางสังคมที่มันหลากหลายและซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ในตอนนี้ก็ได้
ค่ะ
ซึ่งซึ่งนั่นนะมันอาจจะทำให้การแบ่งประเภทสังคมแบบง่ายๆ แค่มาตาธิปไตย หรือปิตาธิปไตยที่เราคุ้นเคยกันอยู่เนี่ย มันดูอาจจะผิวเผินเกินไปสำหรับความซับซ้อนที่แท้จริงของอดีตมนุษย์ก็ได้นะครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ เวลาของ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืม กดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ